สามก๊กฉบับผู้นำตอนโจโฉลอบสังหารตั๋งโต๊ะ โจโฉนั้นเป็นลูกขุนนาง และก็ได้รับการศึกษา มาเข้ารับราชการนะคะ ก็ทำงานด้วยความ ตั้งใจ มีความเฉลียวฉลาด ชีวิตราชการก็เจริญก้าวหน้าดี เมื่อ ตั๋งโต๊ะได้มายึดครองเมือง ชาวโจโฉก็ได้มา เป็นทหารนะคะ ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บังคับการกรมทหารม้าเร็ว ซึ่งโจโฉก็พยายามที่จะเอาอกเอาใจ พูดประจบหรือว่า พยายามที่จะใกล้ชิดกับตั๋งโต๊ะมาโดยตลอด ทำให้ตั๋งโต๊ะนั้นมีความไว้วางใจ อย่างไรก็ตาม ขุนนางเก่าๆที่จงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่น คือต่อพระเจ้าเฮียนเต้นั้น ก็รู้สึกไม่ค่อยชอบโจโฉเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นฝ่ายทางด้านตั๋งโต๊ะ วันหนึ่ง อ้องอุ้นซึ่งเป็นขุนนางระดับสูง ก็ได้เชิญเหล่าขุนนางไปที่บ้านเพื่อร่วมงานวันเกิด แต่จริงๆแล้วไม่ใช่งานวันเกิดค่ะ อ้องอุ้นนั้นก็ได้มาร้องห่มร้องไห้นะคะ ปรับทุกข์กับ เพื่อนๆขุนนางนะคะว่าราชวงศ์ฮั่นนั้นจะสิ้นแล้ว มีกังฉินมาครองเมือง ในงานวันเกิดนั้นโจโฉไม่ได้รับเชิญเข้าไป แต่โจโฉ ทราบเรื่องก็ ขอเข้าไปร่วมในงาน เมื่อได้ยินอ้องอุ้น แล้วก็เหล่าขุนนางร้องห่มร้องไห้นะคะ ก็ พูดขึ้นมาว่า คือหัวเราะก่อน แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ต่อให้ท่านร้องไห้ จนพรุ่งนี้นะคะ ร้องไห้กันไปจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้โจโฉตั๋งโต๊ะจะตายหรือเปล่า หมายความว่า มัวแต่มานั่งร้องไห้จะมีประโยชน์อะไร ซึ่งทำให้อ้องอุ้นแล้วก็คนในงานนั้นไม่พอใจนะคะ ก็โดนขับไล่ออกไป อ้องอุ้นนั้นต่อหน้า ธารกำนัลหรือว่าต่อหน้าขุนนางนะคะ ก็ไล่โจโฉไป แต่ก็ได้สั่ง คนสนิทให้ไปเชิญโจโฉไปรอที่ห้องสมุดนะเมื่องานเลิกเสร็จอ้องอุ้นก็ไปคุยกับโจโฉว่าเมื่อกี้คนเยอะก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ แล้วก็ท่านก็จะเป็นภัย ท่านมีแผนอะไรนะคะ โจโฉก็บอกว่าเขาเนี่ยตั้งใจที่จะลอบสังหารตั๋งโต๊ะ เพราะว่าเขาสามารถเข้านอกออกในบ้านหรือในวังของตั๋งโต๊ะได้ แต่จะขอยืมดาบ7ดาวของอ้องอุ้นไป เพราะเป็นดาบที่ สามารถทะลุเสื้อเกราะได้ เพราะว่า ตั๋งโต๊ะนั้นจะใส่เสื้อเกราะตลอดเวลานะคะ อ้องอุ้นก็ให้ดาบกับ โจโฉไป วันรุ่งขึ้นโจโฉก็พกดาบเข้าไปในบ้านของตั๋งโต๊ะนะคะ แล้วก็ไปพูดคุยตามประสาคนสนิทนะคะตั๋งโต๊ะก็ไม่ได้เฉลียวใจอะไร พอตั๋งโต๊ะก็ง่วงล้มตัวลงนอนนะคะ โจโฉก็ จะพยายามที่จะ ใช้ดาบนั้นแทงตั๋งโต๊ะแต่ตั๋งโต๊ะนั้นเห็นแสงดาบนะคะที่กระทบกับกระจกหรืออะไรก็ตามนะคะก็ทำให้ลุกขึ้นมานะคะซึ่ง พอเห็นสถานการณ์แบบนั้นโจโฉก็ใช้ไหวพริบนะคะก็บอกว่า ข้า นำดาบ7ดาวซึ่ง สวยงามมากเลยมาให้ท่าน ตั๋งโต๊ะเห็นดาบนะคะก็ดีใจก็รับดาบไว้ ขณะเดียวกันตั๋งโต๊ะนั้นมีลูกบุญธรรมนะคะที่ชื่อว่าลิโป้ ลิโป้นี้เป็นคนที่ ตั๋งโต๊ะนั้นได้มาด้วยความที่ไป เอาของกำนันเอาแก้วแหวนเงินทองรวมทั้งม้าเซ็กเทาไปให้นะคะ จนกระทั่งลิโป้นั้นก็ ฆ่าพ่อบุญธรรมของตัวเองเพื่อที่จะมาอยู่กับตั๋งโต๊ะได้นะคะเพราะฉะนั้นตั๋งโต๊ะนี่ก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างกาย ลิโป้จะเป็นคนที่อยู่ข้างกายตั๋งโต๊ะมาโดยตลอด ซึ่ง ตั๋งโต๊ะก็บอกให้ลิโป้นั้นไปหาม้ามาให้กับโจโฉ นะทีนี้เมื่อมอบดาบเสร็จแล้วนะคะเมื่อโจโฉมอบดาบให้ตั๋งโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โจโฉก็ออกไปดูม้านะคะออกไปเจอกับ ลิโป้นะคะไปดูม้า ลิโป้ก็บอกว่านี่ไงที่พ่อที่ท่านตั๋งโต๊ะบอกว่าให้นำม้ามาให้ ข้านำมาให้แล้วนะลองดูที่ชอบไหมโจโฉก็ บอกขอลองหน่อยก็แล้วก็ขึ้นม้าแล้วก็ควบ หนีออกไปจากเมืองเลยนะคะเพราะว่าขืน เขาก็คิดเหมือนกันนะคะว่าถ้าเขากลับบ้านและตั๋งโต๊ะไปค้นหาที่บ้านเจอที่บ้านก็แสดงว่าไม่ได้มีเจตนาอะไร นะแต่ถ้าหนีไปเนี่ยรู้เลยว่ามีเจตนาแต่ ตั๋งโต๊ะนั้นก็ไว้ใจไม่ได้นะคะก็สามารถฆ่าคนได้ทั้งนั้นนะถึงจะคิดว่าไม่เจตนาก็สามารถฆ่าได้เพราะฉะนั้นโจโฉก็ถือโอกาสวิ่ง ควบม้าหนีออกไปนอกเมืองนะคะ น้องๆดูเวอร์ชั่น สามก๊ก2010นะคะ อันนี้พี่เล่าตาม2010ให้ฟัง นี่คือช่วงของการที่ โจโฉนั้นลอบสังหารตั๋งโต๊ะแต่ไม่สำเร็จ ในตอนนี้นะคะในตอนที่2นี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะจากเรื่องนี้ก็คือว่า การที่มีลูกน้องหรือมีคนมาตีสนิทมาใกล้ชิดเรานั้น เราก็ควรจะต้องระมัดระวังตัวพอสมควรนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเจตนาดีหรือเจตนาไม่ดี เขามีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า ต่อหน้าก็อาจจะมาประจบประแจง แต่ในใจนั้นอาจจะคิดทำลายหรือทำร้ายเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่อยากเป็นข้อคิด ประการที่สองก็คือว่าเห็นไหมคะว่า อ้องอุ้นนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าธารกำนัลนะคะ ก็จะแสดงกิริยา อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือไล่โจโฉออกไป คือ รู้สึกโกรธไม่พอใจไล่ออกไป แต่จริงๆแล้ว ในใจนั้นเห็นเจตนาของโจโฉแล้วก็รู้ว่าโจโฉนั้น จะช่วยแผ่นดินนะคะ แต่ที่ทำเช่นนั้นเพราะว่าไม่อยากให้โจโฉนั้นได้รับความเดือดร้อน นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คนที่เป็นหัวหน้านั้น หรือพวกเราก็แล้วแต่นะคะที่ไม่ใช่หัวหน้า เราอาจจะต้องคิดว่ากิริยาที่เราแสดงออกไปนั้น มีผลอย่างไร บางครั้งเราอาจจะต้อง ประดิษฐ์คำพูดหรือจะต้องแสดงละครบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้ สถานการณ์แย่ หรือไม่ให้บางคนเดือดร้อน หรือตัวเราเดือดร้อนนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าการลอบสังหารตั๋งโต๊ะนั้น โจโฉนั้นตอนนั้นก็วางแผนนะคะ เป็นคนที่วางแผน การที่เขาได้ใกล้ชิดกับตั๋งโต๊ะนั้น เขาวางแผนมาก่อนค่ะ เขาวางแผนที่จะใกล้ชิดเพื่อที่จะได้ลอบฆ่าตั๋งโต๊ะได้อย่างสะดวกนะคะซึ่งเป็นการวางแผนมาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมานึกได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นความคิดของโจโฉที่ตั้งใจที่จะฆ่าตั๋งโต๊ะ อย่างไรก็ตาม ตอนถัดไปนะคะ โจโฉก็มาได้มาเฉลยว่า ทำไมเขาทำเช่นนั้น และ เขาควรจะทำเช่นนั้นหรือเปล่านะคะ ก็ติดตาม สามก๊กฉบับผู้นำในตอนที่3ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ